กราบสำบายดีพี่น้องป้องปายเด้อ มื้อนี้ผมหมอก ขาวอยู่หั่นคือหมอกเด้อพี่น้องเด้อ หนาว แต่เช้ายังบ่มีลมดอก สวยอีกหน่อยลมจึงมา สาวแตพามาทุ่งนา ชมไฮ่ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มาเบิ่งเครื่องปลูกของฝังเนาะ หนาวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทุกคน บ่ว่าทั้งลาวทั้งไทย ฝรั่งหรือว่าอังกฤษกะ ดูแลสุขภาพเด้อ หนาวแล้วเด้อ อย่าลืมเบิ่งแยงดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ สาวแตพามาชมนี่กะหนาวคือกัน สาวแตกะหนาว กะดูแลสุขภาพคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือหมากแตงเด้อ นี่คือหมากแตง ยังบ่ได้ออกเนาะ ยังบ่ออกงอกออกงา มะเขือเล่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีแปลงผักเนาะ ผักกาด ผักบั่ว ผักชี ผักสลัด นี่ผักสลัด โอ้ย หนาวเด้พี่น้องเอ้ย หนาว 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 ผักสลัดกำลังเอาเบี้ยมันมาปลูกพี่น้องเอ้ย ผักสลัดเคิ่งหนาน อีกเคิ่งหนึ่งก็สิเป็นผักกาด นี่กำลังออก เสียงโทรโข่งเด้อ ผู้ใหญ่บ้านประกาศ นานผักนั่น ผักบั่ว ผักหอม ผักกระเทียม ผักบ้งเนาะ มีผักบั่วเลย ก็มีดอกไม้นำเด้อ ดอกดาวเรือง มีผักบั่วเลย แล้วก็ดาวเรือง มีผักหอมรวม <coughs> มาด้านนี้ก็สิเป็นหมากถั่ว หมากถั่ว หมากโม ถั่วหมากแตง ถั่วหมากแตง มาด้านนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ถั่ว โอ้ ทางบ้านใต้บ้านเหนือประกาศขนาด ด้านนี้ก็สิเป็นหมากโมเด้อ ยังบ่ออกเด้อ โอ้ย ขี้ตม ลืมเปิดน้ำถิ่มไว้ทั้งคืน มันเลยเต็มไฮ่นาแฉะ ยังบ่ละออกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แตงโม อันนี้ พุ้นแหละ ถ้ามาเบิ่งบัดออกพุ้นแหละเนาะ หมากโมหมากเมอันนี้ เปิดน้ำถิ่มไว้ทั้งคืน ดีน้ำบ่เบิดสระพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้หนาว สาวแตสิพาไปผิงไฟเด้บัดนี้เด้ ตะเว็นกำลังสิขึ้น แต่สิพาไปผิงไฟเด้อ ไปผิงไฟนำสาวแตเนาะ มาผิงไฟนำสาวแตเด้อ นึ่งข้าวไปผิงไฟไป นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย กำลังสิขึ้นอาย หนาว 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 นี่สิ สมุนข้อย อันนี้เตาถ่านเด้อ เอาไว้ดังถ่าน นี่ไว้ดังถ่าน อันนี้เตาข้อยผลิตเอง อันนี้ <laughs> เตาผลิตเอง อันนี้ เตาผลิตเองก็จุได้อยู่เด้อ อันนี้ก็คือมันต้น สิเผา สิหมกกินนี่แหละ มันหนาว สิจี่กิน หนาวแท้ๆ พี่น้องเอ้ย หนาวแท้ๆ มือข้อยจนจัง จี่มือกันเด้อ <laughs> ยังอุ่นแน่ ทางพี่น้องหนาวบ่ พี่น้องเอ้ย ทางลาวละหนาวแท้เด้อ ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแยง เป็นหวัดเป็นไอก็เริ่มเป็นละ ลูกข้อยก็ได้ ทั้งไอทั้งหวัดล่ะ ทั้งไอทั้งหวัดทั้งพิสังล่ะ มีครบชุดแล้วบัดนี้ มาอากาศเปลี่ยนเนาะ ไอแน่หวัดแน่เลย มื้อนี้นอนกอดเดียวหนาว ขังลมเด้อสังกะสีนะพี่น้องเอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี้ ขังลม บัดลมมาแล้วก็จุไฟบ่ได้เลย ปลิวไปเบิด ไฟก็ได้ บ่ได้อยู่ในก้นหม้อแบบนี้ดอก นะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศล่ะ ในท่งไร่ท่งนาแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผิงไฟต่อ สาวแตก็ได้ หนาว เริ่มผิงไฟต่อ ไปก็ผิงไฟเด้อ ผู้บ้านนั่นก็ผิงไฟ อันนี้ก็ผิงไฟ ย่างมือ <laughs> เอา ก่อนไปก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพเด้อ เบิ่งแยงสุขภาพร่างกาย พักผ่อนเยอะๆ อันนี้ก็ได้ หนาวแล้วใส่เสื้อหนาๆ อุ่นๆ แต่เสียดายสาวแตนี่แหละ เรื่องเสื้อหนา เสียใจ บ่ได้ซื้อมาแต่พุ้น แล้วเลยบ่มีเสื้อกันหนาวใส่นำหมู่ เลยใส่เสื้อธรรมดานี่สองโตซ้อน เสียดายแท้ๆ ยังวะ เพราะว่าอยู่ไทยบ่หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวก็บ่หนาวส่ำนี้ พอแต่หนาวพอดีอุ่นๆ อยู่ไทยอะ มื้อหนึ่งก็บ่ได้ซื้อฮอดเสื้อหนาวใส่นะอยู่ไทย มาพี้ละเสียดายขนาด โอ้ย ไฟลุกแฮงบัดนี้ มวยก็สิบ่ขาดบ่ล่ะพี่น้อง เอา เจอกันใหม่เด้อ สบายดีสู่ผู้สู่คน เบิ่งมวยข้อย บ๊ายบาย รักษาสุขภาพเด้อจ้า